ตัว ตัวคะเนียง ไอเบลขี้ปิด ไอเบลตดแตก ไอเบลมันมันแปลกนะคนอย่างงี้ไอเบลนะเฮ้ยมันขี้แตกเฮ้ยมันขี้แตกแตกอ้าวกางเกงในเหลียงกางเกงในเหลียง
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
เขาร้องเพลง
กูร้องเพลง
ไม่ต้องร้องทั้งนั้น แม่งแทงใจดำ
ร้องเพลงก็ไม่ได้นี่
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมารู้ตัว
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
วอนใส่แพมเพิร์ส
ชื่อเพลงว่าไง
เขามีแต่วอนวัยรุ่น
บาท
อ้าวใครๆเขาก็เป็นทั้งนั้นแหละตูดมีฟันเน้นไง
เอาร้องเพลงฮิตฮิต
เอาเพลงอะไรพี่
เพลงฮิตฮิต
เพลงฮิตฮิตโอ้ยตอนนี้ใครก็ไม่เกินสอนพระราม
สอนราม
พูดจาดี
อยู่ข้างในกูยังเห็นมึงเปิดยิ่งยงฟังอยู่เลย แหมมาเอาใจหัวหน้า
โอ้โห น่า
โอ้เก่ามากเก่ามาก
อาสอนพระรามสองล้านวิวแล้ว
ไปแอบ ไปแอบตรง อานี
จะลากอียาวเว้ย
ดังสู มราม
พระรามเก้า
บักลังใจ
ใครขอเนี่ย
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดอะไรนะผู้ใดอะไรนะ โกตึง ตุงลง มนตรมนตรมนตร
อยากฟัง
เออจนมาอายอาจ
แล้วคนเขาก็ไม่ลุกหนีมึงจริงๆเลย
อาม
งงมาก
ดวงใจอ้าวให้ไป จากสันเลย
โอ้ยรำคาญรำคาญว่ะ รำคาญไม่ตีไม่หยุดไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
แม่ยาม
ยังอีกยัง หยุดร้องได้แล้ว
ไม่ต้องมาหยุดร้อง แม่
อ้าว
โด
เดี๋ยวอะไร
อะโด อะโดนัท โดนัท อะโดนัท อะโดนัท ไอโด
ก็อะไร มึงเรียกใคร
ไม่เอาไม่ต้องพูดนะรำคาญ
นึกว่าจะร้องเพลง
ไม่อยากเล่นกับใครแล้วทั้งนั้นน่ะเบื่อแล้ว ไม่เอาวะไม่อยากเล่นกับมึงเกลียดหน้ามึงด้วย
อ่าอ่าเอาเป็นว่า
เขาตีกู
สัญญาเนี่ยฉันรับเป็นสามีเธอก็แล้วกัน จะได้จบจบสักที นะ
ก็ต้องพูดอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าอะไร
ดำดง
เพราะว่าก็คือคนรักกัน
อี ดำดง เอาผมไปไว้ตรงอื่นได้ไหม ย้ายย้ายผมไปไว้ที่อื่นเถอะ
สวยไหมสวยไหม
ไม่ไม่
สวยไหมพี่สวยไหม
ไม่สวยหรอกมัน
เปลี่ยนสีมาสวยไหม
โอ้โหไม่คันยิบยิบหมดแล้ว ไหน
เดี๋ยวนี้รู้
ขยันไปย้อม
รู้จัก
นี่กว่าจะได้สีนี้นะพี่นะ
ทำไมอะ
กัดไหลรอบคันยิบยิบเลย ผมดูเนี่ยผมดูเนี่ย เนี่ย
ผมเสียดิ
เออ
ว่างๆค่อยไปอบไปน้ำแล้วก็ยืดจ้ะ ไม่ได้
ทำไม
เอาไปไว้ที่อื่น
ช่างเขาจะ
รำคาญเนี่ย รำคาญนะ รำคาญและเบื่ออืม เขาชอบเขาชอบว่าเราเรื่องมาก
แล้วเมื่อกี้มึงเอาไปวางไว้ตรงไหน แล้ว
ก็ย้อนภาพเอาสิ
แล้วเอาหัวกูเป็นที่พักพิงเนี่ยนะ
ก็ผมมันนี่แหละ
มานี่ก่อนนิว
เรียกใครอ่ะ
นู่นพ่อแก่บินไปนู่นแล้ว กูไม่ต้องครอบกูแล้วปี
อ่าในเมื่อมีสัญญาฉันรับเป็นสามีเธอ แต่ว่าในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอเนี่ยฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
มันไม่มีใครแล้วยังไม่มีใครอยู่
มีเดี๋ยวฉันหาให้ นะ หน้าตาอย่างเธอมีแต่คนอยาก เอา
แน่นอน
ไปเลี้ยงเลยแล้ว
แน่นอน
เพราะรูปร่างแปลก
สวย
สวยสวย สวยเนี่ยไปวัดไปวาได้ไปตอนตีสี่ผีกำลังออก
หยุดพูดเลยนะ
นู่นไปอยู่กับนู่นเลย
ไม่เอา
ไอ้เปียก ไอ้เปียก ไอ้เปียก
ใครเรียกก็มองไม่เห็นแล้ว
อยากมีเมียหรือเปล่าเดี๋ยวจะยกเมียให้เนี่ย